น่าจะหกสิบสามแล้วมั้ง เนาะท่านผอ.โสภีก็ขอให้ชีวิตครอบครัว ที่จริงเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วแหละ แต่อนาคตก็ขอให้เป็นนายกกันแล้วกัน
ถูกใจถูกใจถูกใจ
นายกอะไรคะนายกอะไร
ยังไม่รู้
ก็ได้
เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ให้พรไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ชีวิตครอบครัวก็มีความสุขอยู่แล้ว ลูกหลานล้อมรอบ มีทั้งหลานมีทั้งโอ้โหเยอะแยะหมดเลย ครบทุกอย่าง ยังขาดแต่ตำแหน่งทางการเมือง ก็ขอให้สำเร็จทุกประการเนาะ
โอ้ยพักผ่อนเถอะ
แล้วก็มีข่าวจะแจ้งต่อไปเลยเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย เรื่องที่ดินเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าทำมาเจ็ดปีแล้ว คงจะสำเร็จงานเนี่ยแหละ ทีมงานจากกรมจะมาจากกรุงเทพมหานครเนาะมาจากกระทรวง ก็ได้ข่าวว่าจะเป็นรองอธิบดีนะที่จะลงมาเนี่ย มาดูพื้นที่จริง แล้วก็จะชี้เขตจริงว่าวังสมบูรณ์จะได้ตรงไหนบ้าง ส่วนไหนบ้าง โดยที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกเราเป็นผู้ดำเนินการเท่านั้น ก็ถ้าพี่น้องอยากจะฟังข่าวก็ ตอนเที่ยงเราจะเลี้ยงข้าวที่โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์
จริงๆเขาต้องถ่าย
แล้วบ่ายโมงก็จะเข้าพบท่านนายอำเภอเนาะก็ขอให้ข่าวเนี้ยเป็นที่ยินดีของทุกคนแหละ
ตบมือ
เอกสารสิทธิ์นายอำเภอได้พูดแล้วว่าจะทำต่อจากอันเก่ามาถึงเขาแหลม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ
ตบมือ
ขอบคุณค่ะ มันไล่แล้ว
ป๊อปอย่าลืมเค้กอย่าลืมเค้ก
คนกันเองมันเป็นอย่างนี้แหละ